ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Piggy Reboot หรือ Piggy Reboot อัปเดตที่ 4 Massive 1/2 กึ่งก็แน่นอนครับ ถ้ามันอัปเดตธรรมดาเนี่ยผมจะมาดูทำไม ถ้าไม่ใช่เพราะผมกดไปที่อีเวนต์แล้วมันเจอ Winter Holiday ผมก็คงจะไม่ทำอะไรแล้วล่ะ แต่นั่นแหละเจอ Winter Holiday ก็สักหน่อยก็กัน เขาอัปเดตเมนูมาใหม่หมด รวมถึงเอา Winter Holiday กลับมาด้วย ผมนี่ดีใจเลย Winter Holiday กลับมาแล้ว เพื่อให้ผมพลาดอีกครั้งผมก็เลยจะกลับเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ Winter Holiday กลับมาแล้ว มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมไม่เคยดูมาก่อนอ่ะ ฉันลืมไปเลยหรอกว่าเพื่อนของฉันเนี่ยจะให้ของขวัญฉันไม่มีไอเดียอะไรหรอที่จะทำมันขึ้นมาน่ะ ฉันมีไอเดียนะทำการหาพวกมันไงล่ะ เอาล่ะ เรามีทั้งหมด 12 นาทีในการหาของทั้งหมด มาดูกันว่าเราจะหาได้ไหม เป็นไอเดียที่ดีมากเร็วเข้า ซิซี่และโพนี่ อ๋อ คือเขาจะโจมตีเราเพื่อให้เราหาของขวัญน้อยขึ้นเหรอ แล้วพวกเราจะให้ของขวัญเขาแล้วที่เขาจะทำเราอะโอ้ บ้าไปแล้ว เราจะให้ของขวัญคนที่ทำร้ายร่างกายทำร้ายเรานี่นะ บ้าไปแล้ว อ้าว เรบิก้ามาแล้ว ถ้าผมหาไม่ได้จริงผมต้องใช้อันนั้นแหละ ถ้าเกิดเราจะไม่ให้เขาปาก็คงจะต้อง รอจนกว่า โว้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 เรเบคก้า หยุดความคิดของแก เอาของสิ่งนั้นไปไกลๆหน้าฉันเลยเรเบคก้า ฉันรู้นะว่าแกต้องการทำอะไร แกต้องการปาของขวัญนั้นใส่ฉันใช่ไหมล่ะ รู้นะเว้ย อย่าเข้ามา ว่าแต่มันจะมาฆ่าเราทำไมทั้งที่ เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด จริงปะ ก็มีดาบด้วย ว้าโดนเรียบร้อยโดนเรเบคก้าตบหัวตาย ฮ่ายโดนเรเบคก้าตบหัวตายอีกแล้วไม่นะ เดิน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 แล้ว เนี่ย โฆษณา .exe ไปเริ่มเล่น
บูชาบิทเก้น
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ดื่มกับอะไรก็อร่อย
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ที่รู้จุด หยุดเดี๋ยวเอาไอคอนกลับมานั่นแหละ นั่นแหละคือจบ เดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง อ๋อใช่ลืมไป สักครู่หนึ่งนะผมขออนุญาตหนึ่ง นี่ยังไงวะ เอาไปเยอะนี่เลย ผมขออนุญาตดูไปด้วยแล้วกันนะ หยุดอยู่แล้วจะดู มาผมรอผมจะดูตามในคลิปนี้เราเน้นผ่านอย่างเดียวไม่เน้นอะไรทั้งสิ้นไม่เน้นเนื้อเรื่องนะ ก็เน้นแหละแต่ขอผ่านให้ได้ก่อนแล้วกัน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
เอ้า
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
อ่ะฮะ
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow
เราไปเอาไอ้พวกมาก่อนเนาะ พวกเขาบอกว่าอยู่ในนี้โอเค เรเบก้าตื่นแล้วไม่นะยังเอาพวกไม่ได้เลย ว่าแต่พวกอยู่ไหนเอาอยู่นี่
turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go.
อ๋อมาเอาดาบ
Finding life
เขาให้เรามาเอาดาบเนาะ ก็แต่ดาบไม่อยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ๆก็มีคนมาเล่นสเก็ตบอร์ดตกเอาไว้
Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on. We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ในส่วนของการเรียนที่แบบ
โอเค
Project Target นะครับ โดยทั่วไปแล้วเราบอกว่า
ไป
เราจะถ่วงวัตถุหรือขว้างวัตถุ ออกไปด้วยความเร็ว ค่าหนึ่งเห็นไหมครับ อาจจะทำมุม
อย่างนี้ใช่ไหม
แกนก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ถ้าเป็น projectile ภายใต้แรงโน้มถ่วงเท่านั้นเห็นไหมครับ
เอ้ามันอยู่อย่างนี้อ่ะ
เวลาวัตถุเคลื่อนไปตามพิจารณาแกน y นะครับ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง แกน y เท่ากับ ความเร็ว
เหี้ยละ ให้ช่วยหยุดกันสักทีดิเดี๋ยวให้ของขวัญ โอเคมันไปหยิบของขวัญอยู่ ของขวัญสุดน่ารักของทุกคน หยิบออกมาเพื่อ ปาใส่หน้าผมนี่แหละโอ้ยเพื่ออะไรกันเนี้ย
Here we go.
มันก็เปิดเลยนะ อันนี้เหมือนจะไม่ผิดมันต้องใช้อะไรสักอย่าง ใช้กระต่าย อ๋อแครอทใช่ไหม งั้นผมจะให้เขาเร่งเลยแล้วกัน แครอทมันอยู่ ตรงนี้อ่ะ อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวอันสุดท้ายใช่ไหมก็จะเหลืออีกอันหนึ่งของให้ดาวด้วยอีกอันหนึ่ง แต่เวลาผมเหลือ4 นาทีแล้วอะ เอาละ รีบไปอย่างรวดเร็ว เพื่อจบเกมนี้ เวลาเหลืออีกยาวเลยอะน่าจะเป็นในเรื่องของปกติมากกว่าหรือเปล่า เอาล่ะ โอเค แล้วก็ขออนุญาตลบทิ้งก่อนนะเอาล่ะ ไป Yes you finish กิจกรรมวันหยุดฤดูหนาวขอบคุณครับผม ในที่สุด ฉันก็มีโอกาสรอดมาได้สักทีโดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้น
นะครับ
ฉันต้องการพักผ่อน
เราจะมาวิเคราะห์กัน
สวัสดีทุกคน มีคนอยู่ในนั้นไหม
มีความเร่งไหมนะครับ
ใช่ ฉันสบายดี
ค่าสูงนะครับ ถ้าไม่มีความเร่ง
<coughs> นี่พูดหน่อยได้ไหมว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
จะมาดูต่อครับ
ช่วยพูดสักนาทีหน่อยได้ไหม ใช่ ก็แน่นอนอยู่แล้ว
และความเร่ง
งั้นก็เหมือนกันนั่นแหละฉันเหนื่อยแล้วสำหรับฉันน่ะนะ
สมการที่ใช้
แล้วเราจะตามทำไมเนี่ย
ซิกมา F
ใช่ ฉันมองหารอบๆเลยว่ามีอะไรเป็นความจริงบ้างที่ฉันจะสามารถมองหาดูได้นะ
max นะครับ
แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันเนี่ยเหลือเชื่อเธอมากเลยนะ
ทีนี้เราจะมาพิจารณา
งั้นฉันคิดว่าเธอควรจะออกไปทันทีนะ อ้าว พักผ่อน พรุ่งนี้ไว้เจอกันนะเพนนี้ พักผ่อนฮะ โอเค ฉันก็หวังว่าจะเชิญนายนะ เลเบก้าพรุ่งนี้น่ะ
แนวแกน x ถึงแกน y ของเรา
โอเค วันนี้น่าจะเป็นวันที่เขา ทำกันอยู่น่าจะเป็นวันที่24 ตอนเที่ยงคืน
แรงที่กระทำต่อไอ้เจ้าวัตถุ
อ๋อ คือเมื่อกี้วันที่24แล้ววันนี้25แล้ว <coughs> จอร์จี้เป็นไงบ้างหุ่นยนต์ที่นายได้อะสุดยอดป่ะ <coughs> คุ้มกับค่าไอของฉันไหม โพนี่ได้ ของเอาไปเสก อินโนเซนส์สักอย่าง blah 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 ฮะ โพนี่ได้แครอทไปเลย กินหนำใจแน่นอน ไม่แบ่งใครด้วย เรียกว่าเกเร เธอให้สิ่งที่ฉันชอบหนังสือเหรอ เอ้ย yo what's up guy เพนนี หลับแบบปุ๋ยเลย หลับสบุย คนอื่นได้ของขวัญเต็ม วันต่อมา เฮ้ย เราได้ของขวัญนี้นะ ฉันก็ได้ของขวัญนี้เหมือนกันนะโอ้ มาเล่นสนุกปาหิมะกัน รู้แล้วนะ เฮ้ย กล่องของขวัญนี่ ฉันต้องเอาไปให้กับเพนนีให้ได้เลย แต่ทำไมไม่ให้มิดไนท์ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนมิดไนท์ อะไรกันน่ะ ของขวัญให้ฉันเหรอ แก้วเป็นอะไรมาดูกัน ตุ๊กตาหมี นี่ใครเอามาให้ฉันเนี่ย เอามันมาให้ฉันเนี่ย
แสดงว่าแกน x มีความเร่งแล้วนะครับเร่งทันทีนะ
ตุ๊กตาหมีน่ารัก
ที่ตามเลขลำดับที่3
เรเบคก้าจะพูดอะไรมาดูกัน หลับตา หวานแหววคู่รักหวานแหววเราเล่น
ในการพิจารณา
อ้าว จะจบแล้วเหรอเร็วเกินไปเปล่า
อันนี้เท่ากับ
นี่ยังไม่ทันได้ทักทายเพื่อนเก่าเลย เรเบคก้า
dy นะครับซึ่งได้รับ
นั่งอ้าวไม่มีใครดูเลย
แนวแกน y
นั่นน่ะดิว่าถ้าเกิดมีวันคริสต์มาสตลอดไปผมก็ว่าโอเคนะก็จะได้แบบสุขสันต์แต่จะมาเป็นวันวันหนึ่งก็ดีแล้วแหละเพราะมี1 ปีต่อครั้งไงจะได้เป็นเทศกาลที่มีความจดจำได้ดีถ้าเกิดมาทุกวันทุกวันทุกวันน่ะก็คงจะเบื่อเขาก็คงจะไม่ชอบเทศกาลนี้หรอกเนาะจริงไหม แต่วันคริสต์มาสผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่า ในวันคริสต์มาสคุณจะมอบของขวัญอะไรให้กับเพื่อนของคุณ ให้กับญาติให้กับน้องให้กับแม่ของคุณ แล้วเราจะได้มาเจอกันอีกครั้งหรือไม่ <laughs> นี่พูดอะไรเนี่ย ช่วงนี้หยุดปิดเทอมก็คงจะดูเกมเยอะนะ เป็นไงบ้างสำหรับของขวัญนั้นอ่ะฉันรักมันเลยล่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะเรเบคก้า ฉันก็มีความสุขนะเพนนี้ เกี่ยวกับเธอที่พูดน่ะ สิ่งที่เธอทำน่ะพูด ฉันพูดว่าหมี ฉันเรียกเธอว่าหมี ฉันจะเรียกเธอว่าดอคอน ฉันจะเรียกเขาว่าดอคอน มันเหมือนชื่อฉันน่ะ มันเหมือนชื่อเขาไม่ใช่ชื่อฉันเหมือนชื่อเขา ดอคอนเหรอใครคือดอคอน เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นตัวละครหลักแน่เลยใน chapter ต่อๆไปหรืออาจจะไม่ใช่ตัวละครหลักเดี๋ยวอาจจะเป็นตัวละครนั้นก็ได้ที่โผล่มาในตอนจบของ chapter 6แต่ใครสนนะ ก็จบไปแล้วสำหรับอีเวนต์ Winter Holiday และก็แน่นอนครับ Winter Holiday มาแทนที่ไออีเวนต์Blackout นะฮะซึ่งแน่นอนฮะไหนๆก็มาเล่นแล้วผมจะไปเล่น RP โหมดให้ท่านผู้ชมดูกันนะกันนะครับ
ส่วนด้วย นั่นเองนะครับ
มันอัปเดตมาว่าเล่นได้ผมก็เคยเข้าไปเล่นดูนะครับสรุปคือมันเล่นได้จริงส่วนอีเวนต์วันวาเลนไทน์ก็ยังไม่หายไปอยู่ดีทั้งที่ไม่ควรเอาอีเวนต์ Blackout ออกแต่ควรเอาอีเวนต์วาเลนไทน์ออกเอ้ยอะไรของเขาเนี่ย
ที่เป็นตัวเลขของตัวดังนั้นเราก็ใช้การเคลื่อนที่นะครับ
เอาไม่มี map
จะใช้
คริสต์มาสหรอถ้ามีน่าจะดีอะ แต่ <coughs> เขาขี้เกียจทำแหละดูสภาพแล้ว
Uy
ผมรู้สึกว่าเขาทำดีหมดเลยนะผมว่าแล้วนี่คืออะไรเนี่ยโอ้ออกก่อนออกก่อน เอาล่ะนี่คือตัวละครที่ผมไม่มีมาแสนนานและในที่สุดผมก็จะมีสักที เลเบก้าว้าวเลเบก้า ผมได้แกมาแล้ว ออกห่างจากจอร์จี้ก่อนน่ากลัวมันปาบอลใส่ผม นี่คือการยิงธรรมดาครับเขาก็จะว่ากระดึบกระดึบไปเฉยแบบ ขยับขยับลงขยับล่างส่วนกระโดดก็ ก็อย่างเงี้ย <laughs> กระโดดได้งงมาก ถ้าเดินก็ประมาณนี้นะฮะแค่ขยับขาเฉย action ก็ประมาณนี้ ตบหัวเฉยๆนั่นแหละ แล้วก็อันนี้จำได้ว่ามีเรเบก้าแบบธรรมดาด้วยมาตอน chapter 5ใช่ไหม เนี่ย Survivor เรเบก้านะฮะผู้รอดชีวิตเรเบก้า ถ้าเดินก็จะประมาณนี้ส่วนหยุดเดินก็จะประมาณนี้เท่เหมือนกันนะ <laughs> เหมาะกับคริสต์มาสนั่นแหละ เรเบก้าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวละครที่เขานั้นได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครอะไรแต่ เป็นตัวละครที่ผมว่าสวยงามแล้วก็แจ่มใสแล้วก็เรเบก้าร่าง Winter นะฮะ นี่เรเบก้าร่าง Winter มันเหมือนไอตัวเมื่อกี้แค่ตัวเนี้ยไม่มีลูกบอลเฉยๆอะ บอลเลย คือไม่มีลูกบอลผมว่าเท่กว่าด้วยซ้ำอ่ะคุณคิดไงไม่มีลูกบอลเท่กว่า เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอีเวนต์ Holiday กลับมาแล้วและหากใครชื่นชอบอยากให้ผมทำอีเวนต์ อยากให้ผมนั้นเล่น ไอเกม Piggy Reboot ในทางแนวไหนอีก สำหรับคลิปที่5ก็น่าจะต้องจบไปเท่านี้นะครับหรือไม่ก็คลิปที่4 3 5อะไรสักอย่างคิดน่าจะคลิปที่4ไม่ก็คลิปที่5ละน่าจะคลิปที่5แหละหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพราะบอกเลยว่า Piggy Reboot มารัวๆจัดช่วงนี้อีเวนต์มาใหม่ก็น้อยนะช่วงนี้น้อยมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมว่ามีอีเวนต์อื่นอีกแน่นอน แต่จะเป็นอีเวนต์แนวไหนก็มาดูกันนะฮะส่วน map ไอ้ Blackout มัน reboot ใหม่แล้วผมก็ลืมเข้าไปเล่นแล้วก็มันออกไปแล้วฉะนั้นก็ผมจะไม่กลับไปเล่นแล้วนะมันเล่นยากเกิน เอาง่ายๆครับสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบาย